บททดสอบนี้ครับเป็นเรื่องของดูการสร้างแรงจูงใจครับในการทำงานโอ้โหจากผลผลิตทางการเกษตรที่มันไม่ธรรมดา <laughs> ไม่ธรรมดาไงเดี๋ยวไปชมกันครับ มาแล้วครับ มาที่แปลงผักหลังโรงเรียนครับนี่ครับอุปกรณ์ในการขุดครับ วันนี้ครับเราจะให้น้องๆนั้นมาขุดหาหัวมันแก้วครับที่คุณครูบอกว่าปลูกเอาไว้ครับ
ไป
คุณผู้ชมดูให้ดีนะครับมากันสองหน่อสองหนุ่มครับ
ไป ไปไหน
นั่น
นู่นหมายถึงไหม
ไล่เพื่อนนะครับโน่นแปลงโน่น
นี่เหรอ นี่เหรอ
งานนี้ครับเด็กๆจะต้องขุดหาสิ่งที่อยู่ในใต้ดินครับที่เรียกว่ามันแก้วครับ โดยที่เราจะไม่บอกนะครับว่ามันแก้วอยู่ตรงไหน โอ้โหมันช่างยากเย็นครับคุณผู้ชมดูสิครับ
ใช่เนาะ ดินเหนียวว่าดีตักยากกันดิใช่ไหม
บนครับบนกันครับดินเหนียวแล้วสิตักยากใช่ไหม
นั่งยองๆมันไม่ดีอ่ะ ต้องเอาโต๊ะมานั่งว่ะ โต๊ะที่ไหนมีนะ
นั่นแน่เล่นมุกกันโต๊ะที่ไหนมีเล่า <laughs> บ่นว่าเมื่อยครับ
นี่มันขี้วัวเลยมั้ง
ดูเลยครับ ขุดไปเล่นไปครับไม่สนใจเลยครับ
เอ้ย
นั่น
โอ้เมื่อยขา เมื่อยขาจังเลย
บนครับ
ไม่เอาละขุดอย่างเดียวนะพี่
ฮะ
สาวโคโยติถ้ามีนาทีคือโอ้ยจะลองเองไหม
นั่นแน่มีการแปลงเพลงแล้วด้วยครับน้องคนนี้
อย่างเดียวครับพี่
เพลงเขาบอกว่าเต้นครับไอ้นี่บอกว่าขุดอย่างเดียว <laughs> แหมแสบจริงๆคนนี้ <laughs> ร้ายจริงๆอ่ะ
เอา เอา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 นี่เดี๋ยวก็ลงไปด้วย
ดูครับ ขุดไปครับ
เอ้ยแย่งกันดีกว่าไหม
แล้วคุณผู้ชมดูนี่ครับจุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ จุดเปลี่ยนของชีวิตเขาสองคนครับนี่ครับโอ้โหมันแก้วหัวนี้ครับคุณผู้ชม ดูให้ดีนะครับคุณผู้ชมเอาแล้วครับ นี่ครับพอเจอมันแก้วคนนี้
ได้แล้วได้แล้วแตงโมได้แล้วได้แล้ว
ลุยเละแล้วครับ ดูครับผิดกับตอนแรกครับเห็นไหมครับภาพซ้ายมือครับตอนยังไม่เจออะไรครับโอ้โหชีวิตมันรันทดครับแต่พอเจอมันแก้วแค่หัวเดียวครับโอ้โหซอยยิกเลยครับเป็นตัวตุ่นเลยครับเอา แล้วดูครับเจออะไรครับ
คุณอีก
เจออะไรครับ
ดันขึ้นแล้ว
เจออะไรครับ
ดันขึ้นแล้วดันขึ้นแล้ว
โอ้โหพระเจ้าจอร์จเจอแตงโมครับโอ้โหคราวนี้ลูกเบลอเฮอซะขนาดนี้รับรองขุดไม่ยั้งคุณผู้ชมดูให้ดีนะครับ
ทำไมเป็นไรวะ
นั่นไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยครับ
รีบคุย
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเห็นไหมครับ
เจออะไรวะ
เห็นไหมครับ
เฮ้ยมาดามอะไรนะ
เอาครับดูครับ กรีดการ์ดเลยครับ
มะละกอ
โอ้โหเจอมะละกอ กรีดสนั่นครับเจอมะละกอมาอยู่ในดินได้ไงครับ ดูครับ ไม่ได้มีความสงสัยอะไรเลยครับว่ามะละกอไปอยู่ในดินได้ยังไงโหมันอย่างเดียวครับงานนี้
โอ้ไอ้
ดูเห็นไหมครับนี่ครับผู้ชม
สับปะรดสับปะรดสับปะรด
พอได้ผลผลิตเยอะขึ้นครับ
สับปะรดเจอสับปะรด
เอาใหญ่ครับ
โอ้โหคั่วเยอะเยอะ
เห็นขั้วสับปะรดครับ
เยอะเยอะเยอะอะไรเอาหัวมันขึ้นมาก่อนเอ้ย
โอ้โห แหมไม่ได้แปลกใจกันเลยสุดท้ายครับก็ต้องเฉลยครับว่านี่คือบททดสอบที่เราสร้างขึ้นข้อคิดเรื่องนี้คืออะไรไปฟังกันครับ
จะเห็นว่าช่วงแรกๆเนี่ยการขุดเนี่ยช้ามากเลยจนกระทั่งเจอมันแก้วเจอผลผลิตที่มากขึ้นนะคะเด็กๆก็เริ่มขุดกันใหญ่เลยค่ะเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการที่เด็กๆจะทำอะไรนะคะโดยเฉพาะเด็กวัยนี้ค่ะเขาต้องการเห็นผลรางวัลนะคะรางวัลที่คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูจะให้ก็มีหลายแบบค่ะอาจจะเป็นคำชมอาจจะเป็นวัตถุสิ่งของหรืออาจจะเป็นการเก็บแต้มเป็นดาวทำได้หลายดวงอย่างเงี้ยนะคะก็จะสามารถทำให้เกิดพฤติกรรมที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการได้ยกตัวอย่างเช่นอยากให้เด็กๆเขาถูบ้านทุกวันก็อาจจะเก็บดาวสะสมดาวเมื่อเขาทำได้ดีค่ะแต่ฝากไว้นิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าให้ดาวก่อนแล้วให้ไปถูบ้านอันนี้เขาเรียกว่าติดสินบนค่ะใช้ไม่ได้นะคะ
ซีครับถามซีว่าแต่งหน้าเนี่ยซีใช้เวลานานไหมครับในการแต่งหน้า
พร้อมมากๆ แต่งหน้าแต่งเองไม่นานแป๊บเดียวเลยค่ะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี่ก่อนเข้าฉากนี่โหใช้เวลานานมากต้องสวย
อ๋อเหรอฮะ ตานี้เขาใช้อะไรทาครับลิปสติกใช่ปะ
อ่ะเฮ้ย
ผมไม่ค่อยได้แต่งไม่รู้
<laughs> อายแชโดว์ blush on ลิปสติก
อายแชโดว์ อ๋อ อ๋อเหรอ วันนี้ขนาดไม่ได้ปิดตานะผมยังทาไม่ค่อยจะเป็นเลย
ค่ะ
แต่ว่าอมยิ้มตอนนี้ให้เด็กๆแสดงความสามารถครับปิดตาแต่งหน้าได้ด้วยโอ้โห
ปิดตาแต่งหน้า
เก่งกว่าหมออีกไม่รู้เขาทำยังไง
ปิดตาแต่งหน้าเลยเหรอ
โอ้โหไปดูกันนะผลงานของเด็กๆกับการปิดตาแต่งหน้า
บททดสอบนี้นะครับเป็นการทดสอบเรื่องของประสาทสัมผัสครับน้องๆนั้นจะต้องใช้มือนั้นคลำอุปกรณ์ในการแต่งหน้าและก็คลำใบหน้าของนางแบบเราครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้จะต้องแต่งหน้าบนส่วนไหนของใบหน้าครับ ไปดูกันครับว่าความสามารถของน้องๆนั้นจะสามารถแต่งหน้าได้สวยแค่ไหนไปชมกัน นี่ครับมา2คนครับนี่ครับ อบรมอย่างไรครับว่าต้องใช้อุปกรณ์ตัวไหนบ้างครับนี่ มีทั้งลิปสติกมีทั้ง blush on นะครับโอ้โหอายแชโดว์เยอะแยะไปหมดครับดินสอเขียนคิ้วก็มี ยักหน้าครับเข้าใจครับไม่ยาก
ปอนทำเปล่า อะไรอยู่ตรงไหน
มองอุปกรณ์ก่อนนะครับเริ่มต้นครับต้องคลำหาเจอนะครับนี่ครับ เพียบเลยครับ
โอเค
จะหยิบถูกไหมครับเนี่ยเยอะไปหมดเลย
โอเค
โอเค เริ่มเลย
เอาครับเราจะทดสอบแล้วนะครับ คำอะไรครับอ๋อคำแป้งครับคุณผู้ชม ปั๊บเอามาแตะหน้าทำไมนะครับต้องแตะหน้านางแบบเลยครับเอา มาแต่งหน้าตัวเองครับเอ๊ะสงสัยจะไม่เข้าใจโจทย์เลยครับทีมงานเคลียร์ด่วนครับโอ้โหมามึนเลยครับคนนี้ครับ
หน้าพี่นะคะ
โอ้ หน้าพี่อยู่ไหนอ่ะ
อ้าวแกเขินหน้าพี่อยู่ไหนล่ะ <laughs> แง่แล้วครับมองไม่เห็นนี่ครับ มาแล้วครับ ป๊าบก็ให้ครับโอ้โหปาดจากซีกซ้ายมาซีกขวาเลยครับเร็วมากครับ คำนี้นะครับ คำนะครับโอ้โหปัดแก้มครับเอาไปปัดปากทำไมครับ เอางงครับมีหยุดชะงักครับเอาปัดคางครับ ต่อด้วยลิปสติกครับ ไม่ยอมเอามือคำก่อนนะครับคุณผู้ชม นี่ครับใช้สัมผัสจากนี่นะครับ ลิปสติกกดลงไปอันนั่นเขียนโอ้โหเข่าแดงนะครับ นางแบบครับเข่าแดงแล้วครับ ต่อไปเลยครับ ทาเปลือกตาครับคุณผู้ชม เอาครับคำแล้วครับนี่ครับเจอเปลือกตาแล้วครับ อ้าว แล้วไปฝนดั้งทำไมครับลูก <laughs> นั่นแหละครับกว่าจะเจอเปลือกตาเอาเขียนใต้ตาซะงั้นครับเรียบร้อยครับผลงาน
พี่คะเสร็จแล้วค่ะ
ดูไม่จืด
ครูจะให้ดูผลงานของตัวเองนะว่าสวยแค่ไหน
เอาครับเสร็จแล้วด้วยนะครับนี่ครับ
สิ
ช็อกครับนึกว่าเจอผีโอ้โหซอมบี้เหรอครับนี่ <laughs> เขินครับยังไม่จบครับช่วงหน้ามาดูอีกคนหนึ่งครับกับการปิดตาแต่งหน้าครับโอ้โหอะไรครับนั่นโอ้โหอะไรครับนั่นเขียนอะไรครับนั่นโอ้โห กลับมาชมกันต่อนะครับกับบททดสอบปิดตาแต่งหน้าครับนี่ครับเรามีอุปกรณ์แต่งหน้าไว้น้องๆเพียบเลยครับ และเราก็จะปิดตาน้องๆครับเพื่อให้น้องๆนั้นใช้ประสาทสัมผัสในการคลำใบหน้านางแบบแล้วก็แต่งหน้าครับ โอ้โหนางแบบแบบกลืนน้ำลายเอื้อกๆนะครับ มาแล้วครับมือคลำนะครับ ถือลิปสติกแน่เลยครับนี่ครับเจอปากแล้วครับคุณผู้ชม เอาปากอยู่ตรงนั้นแล้วไปเขียนอะไรครับไปนะครับโอ้โหเบ้าตาแล้วครับเอาครับ คำปากเจอแล้วนะครับแต่ดันไปเขียนลูกตาครับ ไปนะครับโอ้โหนางแบบครับโอ้โหสะกดกลั้นอย่างเดียวเลยห้ามพูดเลยครับนางแบบไปแล้วครับ แตะแก้มครับ แตะแก้มนะครับเจอแก้มนะครับ ปัดนี่โดนครับ พื้นที่ใหญ่ครับแก้มครับง่ายหน่อยครับ ลิปสติกมาอีกรอบนะครับโอ้โหคงไม่เขียนอีกข้างนะครับตา จับปากแล้วครับนี่ครับ ปั๊บครับประสาทสัมผัสครับทำงานแล้วครับมือซ้ายมือขวาครับ นี่ ไปแล้วเลยนะครับเลยไปถึงคางเลยครับไปแล้วครับริมฝีปากย้ายมาอยู่ตรงคางแล้วครับโอ้โห นี่โดนใครต่อยมาได้ป่ะครับเนี่ยนางแบบ แต่งหน้าเอฟเฟกต์นะครับอย่างนี้ท่าทาง
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วด้วยครับ
พร้อมยัง
มาดูหน้าเด็กครับ โอ้โหครับ เกรงใจนางแบบมั้งครับน้องแสดงอาการเอ้าก็เลยต้องเฉลยไปครับวันนี้คือบททดสอบแล้วครับไม่ถือสากัน
เรื่องของการปิดตาแต่งหน้านะคะก็เป็นการทดสอบเรื่องของระบบประสาทสัมผัสของเด็กๆค่ะว่าถ้าหากว่าไม่ใช้ระบบประสาทสัมผัสเรื่องของสายตานั้นแล้วน้องๆจะสามารถกะระยะต่างๆได้หรือไม่นะคะซึ่งระบบประสาทของคนเรานะคะก็มีหลายๆอย่างมากเลยค่ะในการที่เราจะฝึกกระตุ้นใช้ประสาทสัมผัสด้านอื่นๆเช่นการปิดตานะคะก็จะเป็นการส่งเสริมทำให้มนุษย์เราคนเราเนี่ยมีการใช้ระบบประสาทสัมผัสอย่างอื่นได้ดีขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในบางครั้งบางคราวอาจจะฝึกให้น้องๆนะคะเช่นอาจจะคลำหาของอะไรผ่านเกมต่างๆก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งเวลาอาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะอาจจะลองให้ฝึกหลับตาแล้วก็อาบน้ำถูสบู่อย่างนี้ไปก็ได้นะคะ
กลับมาช่วงท้ายรายการอย่างนี้นะครับก็มีของฝากเช่นเคยครับท่านผู้ชมครับเรื่องของเด็กไม่อยากไปโรงเรียนเนี่ยนะครับโดยทั่วไปแล้วประมาณสัก2
ใช่แล้ว
อาทิตย์น่าจะดีขึ้นแต่ถ้าใครยังไม่ดีสำรวจตัวเองนะครับพ่อแม่เองนั่นแหละสิ
ค่ะ ทำไมคะ
บางทีไปส่งลูกแล้วก็นั่งอยู่กับลูกอย่างนั้นนะฮะทั้งเช้าเลย
อืม ค่ะ
ปล่อยเขาเถอะครับให้เขาอยู่กับคุณครู
ค่ะ
ไม่เกิน2 อาทิตย์ครับเดี๋ยวเขาเองเขาปรับตัวได้โดยที่ไม่ต้องห่วงคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับคุณพ่อแม่ก็ไม่ต้องห่วงเขาด้วยเดี๋ยวเขาปรับตัวได้เร็วกว่าการที่เราอยู่ด้วยกับเขา
อาจจะดีขึ้น อืม ค่ะ อ๋อสรุปเป็นผู้ปกครองที่งอแงไม่ใช่น้องๆงอแง
<laughs> ใช่แล้วครับ
นะคะไม่อยากห่างน้องๆนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะต้องขอขอบคุณทุก feedback ด้วยนะคะที่
ครับ
โพสต์เข้ามานะคะผ่านทาง Facebook หรือว่า Twitter ของซีก็มีด้วย
โอ้โห
นะคะแต่ว่า Facebook นี้สามารถไปคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกับรายการอมยิ้มได้ด้วยนะคะ
ฮะ ครับ
Facebook เข้าไปที่ Facebook นะคะหาง่ายๆเลยพิมพ์ไทยอมยิ้มแล้วก็เว้นวรรคช่อง 3รับรองหาเจออย่าลืมไปกดไลค์ให้ด้วยนะ
ครับ ช่อง 3 ฮะนะครับมีอะไรก็แนะนำมานะครับตรงนี้แล้วก็ถามคำถามได้ด้วยเอาละครับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนครับ
ค่ะ ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เตรียมพบกับเขา
คาแมนมาแล้ว
มนุษย์คาแมน เด็กๆจะรู้สึกอย่างไร และเขามาทำไม เอ้าอย่าเพิ่งหนีสิหนู <laughs> กลัวแหละลูก